สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pui the Thai Kiwi
Kiwi.
นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการ Lockdown Level 3 แล้วนะคะ เราก็ยังต้องหากิจกรรมอะไรทำอยู่ดีเนาะ โอเค Lily what are we going to make today?
Pui's special banoffee pie.
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์นะคะว่า ส่วนผสมตรงนี้มีอะไรกันบ้าง แล้วก็ใช้จำนวนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวปุ้ยจะขึ้นไว้ให้ใน description นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วนะ ไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราต้องวอร์มเตาอบก่อนนะเพื่อนๆ ไฟ ลมพัดลมบนล่างนะคะ ที่ 175 องศาค่ะ
จากนั้นเราจะเริ่มจากการทำฐานพายก่อนนะคะ โดยการเอาเนย 75 กรัมไปละลายในไมโครเวฟค่ะ โอเคค่ะ ระหว่างที่รอเนยละลายนะคะ เราก็มาแยกตัว Oreo ครีมออกจากตัวบิสกิตนะ ก็ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็แยกตัวครีมไว้แต่เราไม่ทิ้งนะ เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าเราจะเอาครีมไปทำอะไรกัน และนี่ค่ะ Oreo นะคะ วันนี้เราใช้รสชาติ Salted Caramel นะคะ ก็เพื่อนๆใช้รสชาติไหนก็ได้เลยตามที่ตัวเองชอบและที่หาได้นะ แต่พ่อบ้านชอบรสนี้ค่ะ ก็เลยวันนี้ใช้สูตรนี้กันนะ
ในส่วนของครีมตรงนี้ปุ้ยไม่ทิ้งนะคะ ปุ้ยจะเอาไปใส่ในส่วนของ chocolate ganache ค่ะ
และในส่วนของ Oreo Biscuit ที่แยกครีมออกแล้วนะคะ เราก็เทใส่ถุงซิปล็อกค่ะ จากนั้นก็บดเขาให้ละเอียดตามที่ชอบเลยนะคะ
จากนั้นนะคะใส่เนยละลายลงไปเลยค่ะ เข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เตรียม ภาชนะอบนะคะ รองพื้นด้วย กระดาษกันติดด้วยนะคะ หรือจะ แล้วเราก็กดนะคะ ใช้ช้อนนะคะ กดได้เลย พอกดได้แน่นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาเข้าเตาอบนะคะ อบจำนวนเวลา 10 นาทีนะคะ ที่ 175 องศาค่ะ โอเคค่ะ และขั้นตอนต่อไปก็คือการทำ chocolate ganache นะคะ แต่อันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นสูตรของปุ้ยจริงๆนะคะ เพราะว่าปุ้ยผสมครีมของ Oreo เข้าไปด้วย เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เปิดเตาอ่อนๆไว้เลยค่ะ อ่อนนะเพื่อนๆ จากนั้นวางเตาใส่นมครึ่งถ้วยนะคะ ลงไปก่อน ปุ้ยก็ใส่ Oreo cream นะคะลงไปค่ะ ก็คนจนกว่า Oreo cream จะละลายนะคะ พอ Oreo cream เริ่มละลายนะคะ เราก็จะใส่ผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้ใส่1/4ถ้วย เอาละค่ะ ตอนนี้ ฐาน Oreo ของบานอฟฟี่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยขอไปเอาไปแช่ช่อง freeze ก่อนนะ
เอาละค่ะพอ chocolate ganache เริ่มเดือดนะคะ เราก็เติมนมครึ่งถ้วยที่ผสมกับแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ
คนจนกว่าส่วนผสมจะเริ่มหนืดขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มหนืดขึ้นแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่เนย 20 กรัมลงไปค่ะ คนจนเนยละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เท chocolate ganache ที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ลงใน ฐาน Oreo ที่แช่ช่อง freeze เอาไว้นะคะ ก็คือทาให้ทั่วนะคะ แล้วเราก็เอาแช่ช่องตู้เย็นไว้นะคะ ช่องเย็นธรรมดานะ เอาละค่ะเพื่อนๆทีนี้มาถึงขั้นตอนการทำ Caramel กันนะคะ ยังไม่ต้องตั้งเตานะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะที่ 70 กรัมค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะ จากนั้น เนยค่ะ ปุ้ยใช้เนยเค็มนะคะ เนยเค็มใช้ที่ 180 กรัมค่ะ ดังนั้นพอปุ้ยใช้เนยเค็มแล้วปุ้ยไม่ใช้เกลือแล้วนะคะ จากนั้นนมข้นหวานนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยที่ 80 กรัมค่ะ กินเสร็จแล้วก็ไปออกกำลังกายด้วยนะคะเพื่อนๆ
Oh no!
เอาละค่ะ ตั้งเตาเลยนะคะเพื่อนๆ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนะ จากนั้นก็รอสิ่งเหล่านี้ละลายค่ะ เริ่มละลายแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องระวังให้มากนะคะสำหรับการทำ Caramel นะคะ ก็คือการแยกชั้นเนื้อของเนย ดังนั้นหมั่นคนค่ะ แล้วไฟห้ามแรงเกินไปนะ นี่นะคะ พอ Caramel เริ่มหนืดขึ้นนะคะกำลังเดือดปุดๆนะคะ เราเติมผงเจลาตินค่ะ ลงไปนะ ที่ครึ่งช้อนชาค่ะ พอเขาเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วในขณะที่เรากำลังรอให้ Caramel เย็นตัวลงนะคะ เราก็มาตัดกล้วยกันค่ะ แล้วทีนี้นะคะ กล้วยอะค่ะ อยากให้เพื่อนๆเลือกที่มันยังติดเขียวอยู่นะคะ คืออย่าให้มันสุกแบบนิ่มงอมอย่างนั้นไม่ดีนะ จากนั้นพยายามตัด กล้วยอะค่ะ ให้อยู่ในไซส์เดียวกันนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป โอเค แล้วนี่นะคะ เราก็เอามาเรียงค่ะ เอามาเรียงใส่ฐานเลย
จำนวนกล้วยนะคะเพื่อนๆใส่ตามใจชอบเลยค่ะทำเองก็ใส่เยอะได้นะของปุ้ยใช้4ลูกค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ Caramel เย็นแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหยอดใส่เลยค่ะ
เราต้องรอให้ Caramel เย็นตัวลงจริงๆนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไป burn ให้กล้วยเนี่ยเยิ้มออกมาน้ำไหลออกมาเค้กก็จะไม่ตั้งทรงดีนะคะ ฉ่ำๆเลยเพื่อนๆ
ทีนี้นะคะเพื่อนๆก็มาถึงส่วนของการทำ whipping cream on top นะคะ ที่ปุ้ยใช้ก็คือเป็น heavy cream นะคะจำนวน 500 ml ค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ
จากนั้นเราก็เริ่มตีส่วนผสมได้เลยค่ะเริ่มจาก speed เบาก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นผงน้ำตาลก็จะลอยฟุ้งทั่วไปหมดเลยค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้วนะคะเปลี่ยนเป็น speed เร็วเลยค่ะตีจนครีมขึ้นตัวขึ้นรูปนะคะ ให้ตั้งยอดแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาครีมนะคะ โปะลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะแช่ตู้เย็นไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วพอถึงเวลาที่เราจะทานเนี่ย ปุ้ยก็จะถอดออกจากพิมพ์นะคะ โรยด้วยผงโกโก้ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเราพร้อมเสิร์ฟเลยนะ
เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมจนถึงตอนจบเลยยังไงขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ